มีดีรายวันช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามศูนย์ดิจิทัลชุมชน ในพื้นที่ตำบลมะม่วงสองต้นค่ะ หลังจากที่ได้มีการติดตั้งขึ้นนะคะ ก็ทำให้ชาวบ้านได้มีการเข้าถึงในส่วนของระบบเทคโนโลยี แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำได้ด้วยค่ะ ศูนย์ดิจิทัลชุมชนตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช จัดตั้งขึ้นตามนโยบายและแผนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงเทคโนโลยี และอินเทอร์เน็ตลดความเหลื่อมล้ำในสังคมชนบท โดยนายธนกรศิลาโชติอาจารย์โรงเรียนวัดมะม่วงสองต้นเปิดเผยนะคะว่า ถือเป็นความโชคดีของโรงเรียนและชุมชน ที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญจัดตั้งศูนย์ดิจิทัลชุมชนขึ้นเพราะจะช่วยพัฒนาการเรียนการสอนของเยาวชน สนับสนุนการขายของออนไลน์ในแต่ละพื้นที่ ให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้น และช่วยพัฒนาให้คุณภาพชีวิตพี่น้องประชาชนดีขึ้น อย่างนักเรียนโรงเรียนวัดมะม่วงสองต้น มีจำนวน เจ็ดสิบ คน ส่วนใหญ่ผู้ปกครองมีฐานะยากจน มีรายได้ต่อครอบครัวเดือนละไม่เกิน สามพัน บาท จึงขาดแคลนในเรื่องของอุปกรณ์การเรียน ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีคอมพิวเตอร์ในช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด ไม่สามารถเรียนผ่านระบบออนไลน์ได้ ศูนย์ดิจิทัลชุมชนเปรียบเสมือนศูนย์ช่วยชีวิต ให้นักเรียนและผู้ปกครองได้มีโอกาสเท่าเทียมกับคนอื่นๆ มีคอมพิวเตอร์เรียนออนไลน์ ผู้ปกครองผู้สูงอายุในพื้นที่ มาให้ครูช่วยหาข้อมูล ขายของออนไลน์ สร้างรายได้ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่นักเรียนที่เข้ามาใช้งานคอมพิวเตอร์ภายในศูนย์ดิจิทัลชุมชน ในโรงเรียนวัดมะม่วงสองต้นก็บอกว่ารู้สึกดีใจค่ะ ที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนได้ให้ประโยชน์ ทั้งการเรียนและค้นคว้าข้อมูลต่างๆ ถ้าไม่มีศูนย์ดิจิทัลชุมชน ตนเองและเพื่อนๆ ก็คงไม่มีโอกาสได้จับคอมพิวเตอร์ ได้ค้นหาความรู้เพิ่มเติม ซึ่งศูนย์ดิจิทัลชุมชนทำให้ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมากมาย ได้ทันโลกทันต่อการเปลี่ยนแปลง ช่วยพ่อแม่ขายของออนไลน์ออกแบบผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่โรงเรียนมีศูนย์ดิจิทัลชุมชนมาลงไว้ที่โรงเรียนนะครับ ก็คือว่านักเรียนเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เต็มๆเลยครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ในเรื่องของการสอนการเรียนนะครับ แล้วก็การศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมในอาจจะเป็นนอกเวลาเรียนหรือว่าเวลาอื่นๆนะครับ ก็ทำให้นักเรียนมีความสุขมากๆครับที่มีศูนย์ดิจิทัลชุมชนมาที่โรงเรียนนะครับ ส่วนเรื่องของชุมชนนะครับ ก็ในบางครั้งนะครับ ก็จะมีผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุชุมชนเนี่ยมาให้โรงเรียนนะครับช่วยใช้ หาข้อมูลหรือว่าช่วยกรอกข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวกับนโยบายของรัฐนะครับ ก็ทางโรงเรียนก็มีการช่วยเหลือของผู้สูงอายุ หรือว่าคนในชุมชนอยู่เรื่อยๆครับโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างที่จะขนาดเล็กทางบ้านของนักเรียนอาจจะ ไม่ค่อยพร้อมนะครับ ก็ทำให้ศูนย์ดิจิทัลชุมชนเนี่ยก็เป็นเหมือนเหมือนกับเป็นสื่อการเรียนชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทำให้โรงเรียนหรือว่าทำให้นักเรียนมีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีที่ดีครับ
ดีใจค่ะ ได้ใช้ประโยชน์ได้ค้นหาความรู้มากมายค่ะ เวลาไม่รู้ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับข้อมูลอะไร คุณครูก็จะพามาหาข้อมูลที่นี่ค่ะ
ให้ความรู้ครับ แล้วก็ให้ไป ฝึกพัฒนา อาชีพในอนาคต รู้สึกภูมิใจครับ ผมแล้วก็เพื่อนๆจะได้ หาข้อมูลความรู้ มากขึ้นครับ
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for ที วี ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด